นักบัญชีหลายคนเนี่ยรู้กระบวนการการปิดงบการเงินค่ะ แต่ว่าเคยสังเกตไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราปิดงบการเงินไม่ทันสักที ทำไมเราส่งข้อมูลไม่ทันสักที หรือว่าเวลาส่งข้อมูลเนี่ยช้าทุกทีนะคะ เกือบจะเป็นวันสุดท้าย วินาทีสุดท้ายของการส่งงบการเงินค่ะ ในวันนี้นะคะ นุชก็เลยจะชวนทุกคนค่ะมาร่วมกันวางแผนในการปิดงบการเงินว่าเราจะวางแผนยังไงบ้างนะคะ นอกจากความรู้ที่เรามีเนี่ยเราต้องจัดการเรื่องอื่นๆอย่างไรได้บ้างนะคะ สิ่งแรกที่อยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจก็คือว่าเราจะวางแผนได้ยังไงนะคะ การวางแผนเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากการรู้จัก deadline ของการปิดงบการเงินนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราปิดงบการเงินในงวด สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนาะ ซึ่งก็จะเป็นงวดบัญชีที่หลายๆธุรกิจเนี่ยปิดกันในประเทศไทยเนี่ยมากกว่าร้อยละห้าสิบนะ น่าจะปิดงบการเงินวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนาะ ทีนี้เนี่ยกรณีที่เป็นบริษัทจำกัดเนี่ยมันมี สี่ วันสำคัญสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องจดเอาไว้ในปฏิทินเลยนะคะ วันแรกคืออะไร วันแรกก็คือวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะซึ่งมันเป็นวันสุดท้ายที่เราจะสามารถจัดประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นได้นั่นเองนะคะ จริงๆเนี่ยเราอาจจะจัดก่อนหน้านั้นก็ได้เนาะ แต่ว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยวันสุดท้ายก็คือ สามสิบ เมษายน หลังจากนั้นแปลว่าเลทแล้วนะคะทีนี้เนี่ยทำไมเราต้องมีการประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ การประชุมผู้ถือหุ้นคือการที่เราประชุมเพื่ออนุมัติไอตัวงบการเงินนะคะ ที่เป็นงบการเงินประจำปีเนาะ ซึ่งอาจจะผ่านการตรวจสอบจากผู้ตรวจสอบบัญชีแล้ว กรรมการอนุมัติแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมาสู่สายตาของผู้ถือหุ้น ให้เขาอนุมัติงบการเงินตัวนี้นะคะ พออนุมัติเสร็จเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอีกวันหนึ่งนะที่เราจะต้องส่งข้อมูลก็คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะ สิบสี่ พฤษภาคมก็คือวันที่เราจะต้องจัดส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นหรือว่าบอจห้าที่เป็นอัปเดตนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจัดประชุม สามสิบ เมษายนก็บวกไปอีก สิบสี่ วันเพื่อจะส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นในอดีตเนี่ยที่ผ่านมานะคะ เราเคยนำส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นพร้อมกับการยื่นงบการเงิน แต่จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขาก็บอกว่าจะต้องจัดส่งภายใน สิบสี่ วันนั่นเอง ทำให้วันที่เราต้องยื่นข้อมูลกับกรมพัฒน์เนี่ยมันสปลิตไป สอง วัน ก็คือ หนึ่ง ก็คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ก็คือวันที่ยื่นงบการเงินที่ผ่านการตรวจสอบนะ โดยผู้ตรวจสอบบัญชีกรณีที่เป็นบริษัทนะคะ แล้วก็ผ่านการอนุมัติจากที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกวันนึงนะที่สำคัญก็คือ สามสิบ พฤษภาคม สามสิบ พฤษภาคมเนี่ยก็จะเป็นการนำส่งภาษีเงินได้นิติบุคคลนั่นเองนะคะ ลองสังเกตนะคะ สาม ก้อนกลมๆ สาม ก้อนแรกนะคะ จะเป็นการนำส่งข้อมูลให้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือว่า บี บี ดี นะคะ ส่วนก้อนสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องภาษีก็จะเป็นการจัดส่งให้กับกรมสรรพากรนั่นเองนะ ทีนี้หลายคนบอกว่า อ้าว ก็ฉันเป็นนักบัญชีที่เป็นหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยทำไมไม่บอกกันบ้างเลยว่ามันมีวันสำคัญอะไรบ้างนะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวันสำคัญของห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ ให้ดู สอง ก้อนสุดท้ายก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ก็คือวันสุดท้ายของการยื่นงบการเงินนะคะ แล้วก็วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ก็คือวันสุดท้ายของการยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลนั่นเองนะคะ โดยมีข้อแม้ว่าวันปิดงวดนะคะ จะต้องเป็น สามสิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ย สี่ วันสำคัญนี้เนี่ยอยากให้นักบัญชีทุกท่านจำไว้ดีๆค่ะ จำไว้แล้วเนี่ยมันอาจจะมีผลกับการวางแผนเพื่อส่งงบการเงินของเรา การวางแผนเพื่อการปิดบัญชีของเราด้วยนะคะ